ในวันนี้ทาง
ช่วงบ่ายครับของเมื่อวานนี้ครับ 27 ธันวาคม ณ วัดมกุฏกษัตริยาราม มีพิธีฌาปนกิจคุณพ่อคมสัน วชิรบรรจง คุณพ่อของอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า มีญาติและก็คนสนิทครับ รวมถึงคนบันเทิง อาทิกอบสุข จารุจินดา ปูปริศนา ไก่วรายุฑ บัวนลินทิพย์ แต้วณฐพร เอศุภชัย และอีกมากมายครับ ร่วมอาลัยคุณพ่อคมสันครั้งสุดท้าย โดยเวลาประมาณ 14:45 น.ครับได้มีพิธีเคลื่อนศพจากศาลา 4 มาที่เมรุ จากนั้นครับบีบีเอกนรีลูกสาวของอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ได้กล่าวประวัติของคุณพ่อคมสัน
เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ข้าพเจ้านางสาวเอกนรี วชิรบรรจง ขอเป็นตัวแทนในการอ่านประวัติของคุณปู่คมสัน วชิรบรรจงค่ะ คุณปู่คมสันเกิดเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2480 จังหวัดกำแพงเพชร คุณปู่เป็นผู้ก่อตั้งตระกูลวชิรบรรจงในปีพุทธศักราช 2498
ได้นะครับต้องขออนุญาตกราบเรียนคุณพงษ์พัฒน์และคุณธัญญาวชิรบรรจงและครอบครัววชิรบรรจงนะครับ ขึ้นมอบเงินจำนวน 500,000 บาท ให้กับกองทุนโรคหลอดเลือดสมองโรงพยาบาลศิริราช โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ยงชัยนีลานนท์ประธานศูนย์โรคหลอดเลือดสมองโรงพยาบาลศิริราชเป็นผู้รับมอบนะครับ
ครอบครัววชิรบรรจงนำโดยพี่แดงธัญญาและพี่อ๊อฟ พงษ์พัฒน์ได้มอบเงินจากการทำบุญของแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน คุณพ่อคมสันทั้งหมดจำนวน 500,000 บาท ให้กับกองทุนโรคหลอดเลือดสมองโรงพยาบาลศิริราช โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ยงชัย นิลนนท์ประธานศูนย์โรคหลอดเลือดสมองโรงพยาบาลศิริราชเป็นผู้รับมอบ เพื่ออุทิศให้กับคุณพ่อคมสันเพื่อให้เงินจำนวนนี้ได้นำไปใช้ประโยชน์สูงสุดให้กับผู้ป่วยต่อไป
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ